สวัสดีครับวันนี้กับผมนะครับเช่นเดิมนะครับผมกับเซกายผมชอบสอนผู้คุยหรือจาที่เกี่ยวข้องกับสื่อแม่หนังนะครับเป็นคนที่พูดคุยตรงครับวิจารณ์แบบตรงครับเด็กดีขยะครับวันนี้กับรายการที่มีชื่อว่าดูไม่บอกต่อครับเป็นรายการสำหรับการรีวิวแม่นะก็นับว่าเป็นหนึ่งรายการหลักช่องเราช่องมาในสไตล์ผมที่จะไม่สนแฟนคลับทั้งสิ้นนะครับพยายามในการรีวิวนะครับจะคนให้มากที่สุดเป็นไปได้นะครับทั้งคนที่ดูแล้วแล้วก็ยังไม่ดูนะครับอาจจะไปพูดเขาอยากใครที่บางทีอาจจะดูเกินไปบ้างก็กล่าวออกไปในการรับปวงเนาะเนื่องจากก็เป็นสไตล์หลักของช่องผมนะครับฉันการฟังรีวิวผมนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณรับชมในการรับฟังด้วยนะครับโอเคถ้าชอบเลยก็เลยติดตามด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากช่องนะครับผมขอบคุณมากนะสำหรับการติดตามกันครับขอฝากช่องเราโอกาสนี้เนาะขอบคุณมากครับคุณยาสนผมนะครับผมมีในข้างล่างครับซูเปอร์แชร์และเบอร์ชิพและแต่สตาร์พวกคุณครับโอเควันนี้กับการรีวิวเรื่องเก่าเช่นเดิมเพราะนอกจากตอนนี้เราก็รอเมวิเตอร์กับอนิเมะฟอร์2เออจบนะซึ่งก็อีกไม่นานหรอกตามที่เราลงคลิปกันมานะครับผมตามนั้นแหละก็พูดถึงรีวิวเรื่องเก่าเรื่องที่9นะครับผมก็ต้องบอกว่าอีกครั้งหนึ่งก็คือรีวิวเรื่องเก่าตอนนี้ก็จะมีในการทั้งหมด12เรื่องเพราะเราเพิ่มเข้ามาอีกประมาณ3เรื่องนะครับตอนแรกก็มีแค่9เรื่องแหละแต่ว่าก็สุดท้ายเราก็เพิ่มเข้ามา3เรื่องเพื่อจะได้ตรงกับอาทิตย์ที่ผมลงคลิปจะได้แบบจะได้มีเวลาปล่อยจะเวลาดูคลิปอนิเมะ2เออหรืออนิเมะแบบซีซั่นวินเตอร์25ที่จบไปก็จะได้ดูแล้วก็จะได้ลงต่อเนื่องกันเลยนะครับผมแต่แล้วแหละโอเค อยู่กับเรื่องนี้กันนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอนิเมะนะครับผมที่เรียกได้ว่าผมว่าใครหลายคนนั้นน่าจะลืมซีรีส์นี้ไปแล้วแล้วก็ผมว่าใครหลายคนนะถ้าไม่ได้หาข้อมูลใครไม่รู้ค้นหูค้นตาอะไรต่างก็เมื่ออาจจะไม่ค่อยรู้จักแล้วแต่ว่า คุณอาจจะพอรู้จักซีรีส์นี้ จากผู้แต่งเดียวกันกับเทนาคุนาบะเกียวแล้วก็เป็นหนึ่งในผลงานของโซโลที่ชื่อว่าชาร์ปนะครับผมก็เป็นอนิเมะแนวขอไปเลยใช่ไหมเป็นอนิเมะแนว slice of life นะครับผมอยู่ดีเปิดมาตอนคลิปก็คำรามซะแล้วนะครับกับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องครับเป็นหญิงเรื่องราวของหญิงสาวนะครับที่เวลาหลงไหลในความลึกลับนะครับที่ทำงานใน maid cafe ในย่านของการค้าขนาดเล็กนะครับแม้จะมีลูกค้าประจำเพียงคนเดียวแต่ว่าก็เป็นเพื่อนร่วมชั้นที่เป็นพระเอกแล้วที่แอบเก็บความรู้สึกไว้กับเธอนะครับผมแล้วก็ตัวของพระเอกนางเอกแล้วตัวของตัวละครหญิงคนนี้ก็สนุกกับงานของเธอนะครับผมจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเพื่อนของเธอมาที่เป็นมาร่วมงานกับพนักงานร้านกาแฟแล้วก็แอบเก็บมีความรู้สึกต่อซาราดะเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเกณฑ์การตลกนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของกลุ่มเพื่อนของเขาแล้วก็ตัวของตัวหลักและคู่รักโรแมนติกที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาของเขานะครับผมก็นับว่าเป็นซีรีส์เรื่องราว slice of life โรแมนติกฮาฮาโปก comedy ที่เรียกว่าเป็นซีรีส์ที่เรียกว่าคอนเซ็ปต์น่าสนใจดีนะครับสไตล์การกำกับเรื่องของซีรีส์นี้นะโอเคครับก็ไม่เสียเวลาจะพูดกันเลยนะครับกับเรื่องที่มีชื่อว่า Soredemo Machi wa Mawatteiru ครับผมหรือชื่อไทยเมืองวุ่นคนวายและสาว maid ครับตามนั้น คือแสดงว่ามีชื่อไทยแสดงว่าเคยมีลิขสิทธิ์ในไทยใช่ไหมที่เป็นมังงะแหละคือผมไม่รู้กันที่ไหนนะแต่ว่าถ้ามีชื่อไทยที่เป็นชื่อทางการขนาดนี้แสดงว่า ก็มีลิขสิทธิ์ไทยให้ฉันอ่ะถ้าคุณรู้ว่าค่ายไหนมีลิขสิทธิ์กับเรื่องนี้ก็มาบอกข้อมูลก็ได้นะครับเพราะเรื่องนี้น่าสนใจดีนะโอเคเรามาเกริ่นนำกันเลยนะครับผมในปี 2010 นะครับซีซั่นเดียวกันกับตัวของเมืองมู่คนไม้และสองเมตรอยู่เนี่ยก็คือซีซั่น Fall 2010 นะครับทุกวันนี้ผ่านแล้วทั้งหมด 15 ปีครับผมก็ไม่แปลกใจหรอกที่บางคนจะดูแบบ ไม่แบบลืมไปบ้างหรือคนยุคใหม่จะรู้จักเพราะว่าตั้ง 15 ปีแล้วว่าโหลโอเคครับในซีซั่น Fall 2010 นะเรียกว่าเป็นซีซั่นที่ถ้าเรารู้จักผลงานเนี่ยก็นับว่าเป็น ซีซั่นที่มีอนิเมะน่าสนใจนะแล้วก็พอจะเป็นซีซั่นที่พอที่น่าจดจำอยู่นะครับผมก็จะมีตัวของวาเซมคอตูนแล้วเจ้าหญิงแมงกะพรุนพึ่งจดหมาย2อาราคาวาอัตเตอร์เดอะบีทภาค2ซีกันแล้วกับเทพนักจีภาคแรกเส้นทางฝันของสาวน้อยคนหงบาทนะผมว่าคุณหูกันอยู่แหละอินเด็กครับผมภาคที่2ครับอโลโซปนะฟัตโตยุ่น2ผู้สาวซากุโระนะครับ Soredemo Machi wa Mawatteiru นะครับเพตตี้สกอตติ้งวิกาเทเบลครับผมอันนี้คุณหูนะมันตกถือรูภาค2สตาร์ไดเวอร์ที่เทราโตผู้เจอจรัสนะครับน้องสาวกับผมไม่รักขนาดหรอกโยสาวโซลาฟ้าไฟแห่งความสัมพันธ์นะครับแล้วก็หมึกสาวลุหรือโลกครับตามนั้นก็ได้ว่าเป็นซีซั่นนี้มีไม่น่าสนใจดีแต่ก็ต้องรอดูว่าอนิเมะซีนี้จะเป็นไงบ้างนะครับโอเค สำหรับเรื่องนี้นะครับถามว่าสามารถแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ไหนบ้างนะครับผมก็จริงๆแล้วเรื่องนี้ไม่มีลิขสิทธิ์ในไทยแล้วนะครับผมฉะนั้นถ้าคนอยากจะดูแบบถูกลิขสิทธิ์จริงก็แนะนำ HIDIVE ครับ ตามนั้นเพราะว่า HIDIVE ก็เป็นส่วนรวมที่มันก็มีทั้งซับแล้วก็ภาคอังกฤษนะตามนั้นแหละซึ่งผมก็ใช้แพลตฟอร์มนี้มาตั้งแต่ตอนเพลงแล้วน้องคาวนู่นนะครับผมที่ยังไม่มีลิขสิทธิ์ไทยนะแต่นะครับจนกระทั่งก็ได้พูดถึงรีวิวเรื่องเก่าเนี่ยบอกว่าใช้ AI ได้มาพูดถึงบ่อยๆฉันก็เป็นแพลตฟอร์มที่ก็แนะนำอยู่นะครับแต่ว่าก็ต้องมุดดูนะตามนั้นแหละแต่ว่าน่าเสียดายที่ไม่มีสิทธิ์ในไทยฉะนั้นสักวันหนึ่งถ้าเรื่องนี้ไม่มีสิทธิ์ในไทยก็จะแนะนำนะครับว่ามาอุดหนุนของสิ่งกันเยอะนะตามนั้นนะครับโอเคเราพูดถึงความคาดหวังของซีรีส์เมืองโมกคนวายสาวเวทนะครับผม ก็ซีรีส์นี้อ่ะจริงๆแล้วเนี่ยผมแทบไม่ได้คุ้นหูคุ้นตาเท่าไหร่เลยอันนี้ผมสารภาพเลยนะครับเพราะว่า ผมนั้น เขาเรียกได้ว่าผมนั้นไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรขนาดนั้นเท่าไหร่กับตัวของซีรีส์นี้ขนาดนั้นแหละจนกระทั่งอ่ะผมไปหาข้อมูลมาซีรีส์นี้ว่ามันคือผลงานของผู้แต่งเดียวกันกับเทนโคดาบเกียวแล้วแบบเฮ้ย ไอผู้แต่งเทนโคดาบเกียวเคยแต่งแนวตลกมาก่อนแล้ว comedy slice มาก่อนแล้วก็แบบเอ้ยน่าสนใจดีว่ะผมก็เลยเปิดโอกาสเลยครับผมก็เลยลองเปิดแบบหาเวลาหา list รีวิวเรื่องเก่าเนี่ยแหละมาเปิดดูเรื่องนี้สักครั้งหนึ่งนะครับก็รอดูว่าเรื่องนี้คอนเซปต์เรื่องราวเป็นไงบ้างแต่คอนเซปต์น่าสนใจได้กับเรื่องราว maid slice of life แล้วก็เรื่องราวความแบบในเมืองนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรผมว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจดีแต่ว่าผมก็รู้สึกว่าซีรีส์นี้อาจจะเป็นซีรีส์ที่แบบผมก็ไม่ได้คาดหวังสูงนะเมื่อจากเป็นแนว slice of life comedy ที่แบบมันก็เป็นมีเนื้อเรื่องที่แก่งสากันนะแต่ว่าเมื่อเรื่องสไตล์การกำกับงานภาพที่โซโลชาร์ปทำอะไรแบบ เป็นส่วนที่ผมรู้สึกว่าผมก็สนใจดี ก็ต้องพูดว่าโซโลที่ทำคือชาร์ปชาร์ปนี่เป็นโซโลที่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยคือโซโลที่เรารู้สึกชื่นชอบทุกคนมากเพราะเรื่องสไตล์งานภาพกำกับที่ถึงแม้งานจะดูเผางานจะไม่ดีมากแต่งานกำกับรายการซีรีส์ที่แบบถึงแม้งานจะไปดูไม่ดีแต่งานมันดูเทพอะตามนั้นแหละซึ่งไม่ต้องพูดถึงปัจจุบันนะปัจจุบันแม่งส้นตีนที่หมายเลยกับเรื่องไอเรื่องทีมงานเบื้องหลังกับเรื่องไอ Black Company ของแม่งอะแต่ว่าถ้าเราพูดถึงในอดีตนี่เรียกว่าเป็นโซที่เราก็พอที่จะชื่นชมกันอยู่ได้นะครับก็ต้องดูว่าเรื่องงานภาพเรื่องนี้เป็นไงบ้างจากว่าปัจจุบันนี้โซโลช้าก็เป็นโซโลชื่อดังไปแล้วตั้งแต่ก่อนตอนทำบ้าเขมของตาลิเนาะนั่นแหละนะครับโอเค ผู้กำกับและคนเขียนบทนะครับก็เรื่องนี้จะเป็นเรื่องนี้มีผู้ช่วยกำกับนะผู้กำกับคือชินโบอากิยุกิครับ <laughs> ชินโบว่ะโอเคก็ชินโบนะครับผลงานก็คือมีตัวของ Cyber Marionette นะครับผม Cyber J สาวน้อยจอมเวทนาโนฮะนะครับผมซึโคโยมินะครับปานิโปนิเดสนะครับไซโยอาสาโคโกไซหวังนะครับผมอิมาริสเกตนะครับ X305 นะครับมาเรโฮลิตนาซึเมโนอาราชิครับบาเกะรินะครับผมอิมาริสเกตเอ็กโอชิบสึครับผมอะไรครับว่าเตอร์เดบิทนะครับสาวน้อยมนมาโดกะนะครับผมอิมาริสคายเอสฮานิคัมนะครับผมส่วนซาชิมิไม่พยายามเลยหรอครับตามนั้นก็ชินโบกำกับนะผู้ช่วยกำกับก็ผมเทสึวาดาโยกิครับผมไซโยสาวกุศหวานมาเร็วโฮเลตเหมือนวงคนไว้สาวเมดนะครับซาซามิพยายามหน่อยหรอครับผมและคนเขียนบอกเขาทากายามะคาเซออิโกะครับผมก็จากผลงาน โอบุนโนชิกิกะโนเบรุโซระครับอีเอเทลมัมมารี12นะครับล้างพันธุ์สู่ร่างกายแล้วระบบคนข้ามมิติฤดูร้อนของอาราชินะครับโรงเรียนป่วนโกคนบ้อง สาวเมดบันทึกวันนักเก็บในอนาคตคุณสื่อผีอาโนอาซิโลซากุระรีเซฟนี่เข้าเวลาสุดยอดภาษาอวตารหนังโลกแล้วก็เอเซใจไข่เทเบิลใหม่กับสลามสุดต่อยครับตามนั้นก็เรียกได้ว่าเป็นผลงานที่น่าสนใจดีแล้วก็คู่กับชินโบเลยเย็นแม่ก็เพิ่งรู้กันตอนนั้นนะครับก็เราดูแล้วกันว่าเป็นไงบ้างนะแต่ว่าต้องพูดว่าผลงานชินโบเนี่ยถ้าเราจะผลใจมั่นใจผลงานของเขานี่ก็จะมีตัวของแบบอะไรนะไซโยอาสาอย่างเงี้ยมีปาริโบลิเดสนะสาวน้อยจอมนะฮะภาคแรกอย่างเงี้ยมีบัคเคเวตอรี่อย่างเงี้ยมีตัวของสาวน้อยมรกะเนี่ยคือต้องพูดว่าไอ้นี่คือเรื่องที่ผมแบบมาเคยดูแล้วผมไว้ใจไงแต่เรื่องไอ้เรื่องบางเรื่องที่ผมยังไม่พูดบางเรื่องก็ผมแบบผมไม่ไว้ใจกับบางเรื่องที่ผมยังไม่ดูนะอันนี้ก็ต้องเราดูว่าเกินของผู้กับชินโบจะยังไงบ้างนะครับเพราะจริงๆแล้วชินโบก็มีการกำกับที่ประสบการณ์ค่อนข้างสูงเนาะตามนั้นนะครับ โอเคก็ไม่เสียแล้วครับเราพูดถึงความรู้สึกจากเราชมนะครับเราพูดไปซะเยอะเลยก็รีวิว spoil เนื้อหานะถ้าผมนะครับปัดอากาศลงไปนะครับปองเพราะจากบางทีก็พูดถึงเนื้อหาให้คุณเข้าใจไประบบของมันนะครับโอเคครับผมเราพูดถึงเรื่องย่อซีรีส์นะครับผมแต่ว่าก่อนเราพูดถึงเรื่องย่อเราขอบอกนะครับถ้าคุณได้ยินเสียง AR เนี่ยตรงเนี้ยที่มันเข้ามาแทรกตลอดอ่ะอันนี้ต้องขออภัยจริงเพราะจากว่าผมเปิดพัดลมสายอยู่เพราะว่าผมก็เลี้ยงแฮมสเตอร์แล้วเขาจะเปิดพัดลมสายนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันร้อน ผมร้อนก็ทำให้มีอาจจะมีพัดลมเสียงอะไรต่างก็อันนี้ขออภัยจริงนะครับผมตามนั้นแหละเอสอาร์เห็นไหมตามนั้นนะครับโอเคพูดถึงเรื่องย่อครับผมก็เรื่องย่อเรื่องราวเกี่ยวข้องกับอาราชิมะอิโตริโฮโตรินะครับผมเป็นหญิงสาวที่มีความหลงใหลในความลึกลับที่ทำงานในเมดคาเฟ่ย่านการค้าขนาดเล็กนะครับผมแม้จะมีลูกค้าประจำเพียงคนเดียวซึ่งเป็นเพียงร่วมชั้นชื่อซานาดะนะครับผมที่แอบเก็บความรู้สึกไว้กับเธอแต่อาราชิยามะนะครับก็สะดวกงานของเธอวันหนึ่งทัตสึโนะนะครับเพื่อนของเธอมาร่วมงานกับพนักงานร้านกาแฟและแอบเก็บความรู้สึกที่มีต่อ ซานาดะเอาไว้ด้วยนะครับผมสิ่งนี้ทำให้เกิดเหตุการณ์ตลกๆครับที่เกี่ยวข้องกับอาราชิยามะนะครับและเพื่อนๆของเธอและคู่รักโรแมนติกที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาของพวกเขาครับผมก็เรื่องราวปานนี้ของซีรีส์เมืองวุ่นคนวายและสาวเมดครับผมโอเคเอาละคะแนน ML ใน DB นะครับผมคะแนน ML อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าดีเลยนะครับผม 7.45 ครับอันนี้ DB อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าดีเลยเช่นกันครับ 6.80 นะก็ต้องพูดว่าอันนี้ DB ให้อยู่ในเกณฑ์ 6 นะว่าเป็นเกณฑ์ที่โอเคกับดีแล้วนะอันนี้ list ครับผมอยู่ที่ 7.3% ครับอยู่ในเกณฑ์ดีนิดนึงนะครับตามนั้นแหละก็คะแนนแต่ละที่ก็ดูจะต่างกันนิดนึงพอสมควรบ้างอะไรก็ตามแต่นะว่าเป็นซีรีส์ที่คะแนนค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับโอเคซีรีส์นี้ 12 ตอนของซีรีส์นี้เป็นไงบ้าง คือโอ้โห ผมว่าซีรีส์นี้น่าจะเป็นซีรีส์ที่ใครหลายคนน่าจะไม่รู้จักกันแล้วหรือไม่เคยคุ้นหาไม่คุ้นหูคุ้นตากันแล้วแต่ว่าถ้าคุณเคยตามเทนคุนามาเกียวหรือเคยซื้อตอนนี้ก็ต้องพูดว่าณปัจจุบันนี้มังงะไอเทนคุนามาเกียวก็ฉายแล้วคุณอาจจะหาคุณอาจจะเจอข้อมูลบางอย่างที่มาจากเพจที่เขาเรียก LC หนังสือเรื่องไอเทนคุนามาเกียวว่าเอ้ยเรื่องนี้พูดแต่งเดียวกันกับเมืองวุ่นคนวายและสาวเมดนะอะไรก็ตามแล้วทำให้ใครหลายคนน่ะรู้จักซีรีส์นี้มากขึ้นว่าเฮ้ยสไตล์งานเก่าๆของเขาอะที่เขาเคยเขียนก่อนเทนคุมาเกียวมันเป็นไงบ้างนะครับผมตามนั้นแหละซึ่งบอกรู้จักกันตรงนั้นบ้างแล้วก็พอคุณหนูตามมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ว่าผมอะไม่ค่อยที่จะอยากสนใจอะไรจนกระทั่งก็มาเจอตอนที่ผมอยากรู้ว่าผมจะรีวิวไม่ชาร์ปเรื่องอะไรบ้างแล้วผมก็search มาอะไรอย่างนี้นะครับผมตามนั้นแหละก็อันนี้ก็ ผมอัดเสียงหลังจากที่ผมพูดถึงอันแรกนะมันอาจจะมีการเปลี่ยนอะไรนิดนึงหน่อยหรือเพิ่มเติมอะไรบ้างนะครับตามนั้นแหละก็ พอเรามาดูจริงๆต้องพูดกันว่าเฮ้ยจริงๆแล้วผมว่าไอคอนเซปต์เรื่องราวความเป็น slice กับแนวทำงานอะไรก็ตามอ่ะหรือความบ้าบอของเมืองเนี่ยผมว่ามีอะไรน่าสนใจหลายอย่างนะครับผมเพียงแต่ว่าก็นะไอเรื่อง slice of life มุกตลกอะไรต่างที่มันโผล่มาที่แบบเป็นมุกตลก non-stop ที่มันโผล่มาอะไรตามอ่ะคือต้องพูดว่ามันก็15ปีแล้วนะ เพราะฉะนั้นอ่ะถ้าเราไปดูมุกเมื่อประมาณ15ปีที่แล้วก็ต้องพูดว่ามันก็โบราณแล้วล่ะ <laughs> ตามนั้นแหละแต่ว่าต้องพูดก่อนว่าอนิเมะเนี่ยเรื่องในยุคหลังจากเนี้ยมันก็จะมีเมะแบบยิงมุกโบราณโบราณประมาณนี้แหละแบบยิงมุกเก่าแอบบากอะไรก็ตามมากมายอ่ะไม่ได้มีการ create มุกขนาดนั้นอะไรแต่ว่ามันก็ยังมีเรื่องที่มันสามารถมีเสน่ห์ได้แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้ตัวของเมืองบุญวุ่นวายสาวเมดอ่ะเป็นซีรีส์ที่ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ให้ดีเลอร์อะไรขนาดนั้นผมสำหรับผมมองว่าโอซีที่ผมให้สาวเมดซีรีส์เนี่ยเมืองวุ่นคนวายสาวเมดที่อยู่ในเกณฑ์ที่ผมพูดเลยว่าโอเคเพราะว่าการเล่าเรื่องบางอย่างมันดีจริงแล้วก็ ศิลปะการเล่าเรื่องหรือเชิงปรัชญาบางอย่างที่พยายามเล่ามาต้องพูดว่าถึงแม้เรื่องนี้จะเป็นเรื่องในสไตล์ slice แต่มันมีความปรัชญาบางอย่างนิดนึงเช่นแบบการพูดคุยตัวละครหรือความรู้สึกตัวละครบางอย่างแต่สิ่งที่ผมชอบคือ ไอตัวละครบางตัวละครนะมันทำได้ดีจริงเช่นอะคู่หลักไอกลุ่มหลักของพระเอกกลุ่มหลักของตัวของ ชื่ออะไรนะอาราชิยามะเนี่ยผมว่ากลุ่มของตัวเนี้ยคือดีมากเช่นตัวของแบบกอนฟุตบะแล้วก็ทัตสึโนะโชจิโกะที่ผมเรียกได้ว่าตัวของกอนฟุตบะนะว่าเป็น waifu ของผมนะคือผมทำดีมากแล้วก็ซาราดะเองก็ตามแต่อันเนี้ยอาจจะเป็นดาบสองคมเลยว่าถึงแม้จะมีตัวละครหลักที่ดีตัวละครเสริมไม่ดีเลยครับ ตัวละครเสริมผมจำไม่ได้เลยเว้ยคือตัวละครเสริมมันเป็นตัวละครที่มันสร้างยิงมุกอะไรต่างซึ่งพูดว่าตัวละครเสริมอะมันดีแค่ตัวละครเดียวคือตัวอาจารย์อะที่แม่งตบมุกกับนักเรียนเนี่ยตบมุกกับอาราชิยาม่าโคตรฮาเลยแบบตลกตบมุกอะไรต่างคือแบบทำได้เลยแต่ว่าพอเราตัวละครนี้โผล่มาผมรู้สึกว่าศักยภาพการยิงมุกอะไรต่างค่อนข้างที่ทำได้ไม่ดีเลยค่อนข้างที่แบบจะสามารถสร้างสีสันในการเล่าเรื่องในแต่ละบทแต่ละบทต้องพูดว่าในการเล่าเรื่องของ โซเรเดโมเนี่ย โซเรเดโมต้องพูดว่าการเล่าเรื่องของมันจะแบ่งเป็นบทบทเหมือนเราดูไม่ตลกที่มันแบ่งเป็นบทเช่นแบบพวกงี้โจหรือพวกแบบวันของผมหรืออะไรก็ตามที่มันจะแบ่งเป็นบทการเล่าเรื่องมุกตลกต่างๆซึ่งมันก็เป็นสไลด์วันนี้ใช่ไหมแต่ต้องพูดว่าเรื่องราวแต่ละตอนที่โผล่มาเช่นแบบการเล่าตัวละครเสริมผมรู้สึกว่ามันแทบไม่มีมิติหรือแทบไม่รู้สึกว่ามันไม่ได้มีการขำกับมุกอะไรขนาดนั้นหรือการยิงสไลด์หรือบรรยากาศขนาดนั้นมันแค่เป็นซีรีส์ที่แบบมันแค่ตัวละครเสริมมาช่วยกันเล่าเรื่องแต่การยิงมุกตลกก็ตามผมว่าไม่ดีเลยขนาดนั้นเท่าไหร่หรือการแบบถ้าเราสื่อเสน่ห์ตัวละครเสริมที่ช่วยสร้างสีสันผมว่าไม่ขนาดนั้นแต่ก็ต้องชมอย่างหนึ่งคือตัวละครหลักมันก็ดีเนี่ยแหละตามนั้นแหละเฉพาะซีนการเล่าเรื่องที่เหล่าตัวละครทั้ง4คนหรือ3คนมารวมตัวกันอ่ะผมว่าตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่ลงตัวสุดๆแล้วจนผมเสียดายว่าถ้าเขาจะเล่าตัวละครให้มันลงตัวขนาดเนี้ยลงตัวขนาดนี้ผมว่าควรจะเล่าตั้งแต่3คนหรือ2คนตั้งแต่ตอนแรกตอน2แล้วตามเพราะต้องพูดว่าในตอนแรกอ่ะตอนแรกสิ่งที่มันดีคือมันก็มีตัวละครแบบป้อมๆเปิดเช่นอาราชิมะที่แบบอาราชิยามะที่เรียกว่าเป็นตัวละครที่แบบ แม่งมีเสน่ห์มากเลยว่ามันเป็นตัวละครที่ป้อมเปิดมันเป็นตัวละครที่แบบปอประโยคโออ่ะแต่การแบบพอมีตัวละครนี้ปุ๊บเราเห็นว่ามันสามารถสร้างสีสันเรื่องราวต่างกลายว่าตัวละครเสริมแม่งโดนแบบแม่งน่าเบื่อไปเลยกลายว่าถ้าไม่มีในเรื่องของอาราชิยามะมาเล่นมุกอะไรต่างหรือมาทำอะไรต่างผมรู้สึกว่ามันจะไม่สนุกอะตามนั้นแหละหรือแม้กระทั่งตัวละครอื่นมาช่วยเสริมเช่นกอนฟุตบะเงี้ยก็ไม่ใช่ตัวของทัตสึโนะโทชิโกะเงี้ยเรารู้สึกว่าเออเหี้ยตัวพวกตัวละครพวกเนี้ยเล่าแม่งแบบแม่งลงตัวมากมันเหมือนคนดูตลกคาเฟ่อะที่แบบทั้ง3คนอะทั้งตัวละครหลักทั้ง4คนรวมชายตัวซาราดะละมาอยู่รวมกันมันกลายเป็นมุกตัวละครโป๊ะปะเคมีเข้าลงตัวแต่คนรู้สภาพของเหล่าตัวละครเนี้ยไปอยู่กับตัวละครที่แบบเหล่าตัวละครเสริมที่ผมพูดไว้ผมว่าตัวละครพวกนั้นแม่งโดนกลบมาเลยแล้วทำให้มุกอะที่ตัวละครหลักมันดีมันโดนกลบไปด้วยมันเลยเป็นปัญหาตรงนี้นึงแต่ต้องพูดว่าการเล่าตัวละครหลักดีจริงเช่นแบบหรืออันนี้อย่างหนึ่งสิ่งที่ผมต้องชมคือเรื่องราวบางอย่างมันโอเคเช่นแบบอันนี้ต้องชมความติดของชินโบนิดนึงที่แบบว่าไองานแอนิเมชันที่กำลังเสนอบางอย่างแม่งความติดของชินโบที่ทำได้ดีเช่นตอนจบอะ อันนี้ตอนจบคือตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมอินกับมันเลยเว้ยคือแบบเฮ้ยมึงคิดได้ไงเนี่ยตอนเนี้ยอะไรก็ตามซึ่งก็ต้องพูดว่ามังงะซีรีส์นี้กว่าจะจบคืออนิเมะฉายไปประมาณ 2-3 ปี 4 ปีคือน่าเสียดายมากที่ช้ำไม่ทำต่อเพราะว่าบางอย่างมันสามารถเล่าเรื่องได้แล้วก็มังงะรู้สึกคะแนน8ด้วยนะคือแบบว้าวเอาเรื่องอยู่นะครับแล้วก็ไอหรือแม้กระทั่งเรื่องราวความรู้สึกของซาราดะกับอาราชิมะไอซีตรงเนี้ยทำดีถึงแม้จะมีตลกในเชิงใต้สะดือนิดนึงอะไรก็ตามหรือซีนดนตรีเว้ยซึ่งซีนดนตรีเราจะเห็นในเพลงปิดอยู่แล้วแต่ว่าเราไม่รู้ยังไงต่อเราก็แบบมาเห็นในซีนตรงเนี้ยคือแบบเฮ้ยมันก็ทำดีนี่หว่าแล้วเพลงก็ดีด้วยอะไรก็ตามซึ่งตามนั้นแหละซึ่งก็คุณไปลองฟังดูว่าเพลงมันดีด้วยนะตามนั้นแต่ผมรู้สึกว่าผมเสียดายว่าการเราเลือกตัวละครที่เป็นเหล่า maid อะที่มันจะโผล่มาเช่นใน OP ที่มันนำเสนอในช่วงเปิดเรื่องอะตอนแรกนำเสนอผมรู้สึกว่าเรื่องตรงนี้เราจะเห็นว่าไอ้เรื่องราวตรงนี้ยังไงต่อและเรื่องราวของ maid ยังไงต่อเพราะเนื่องจากว่าตัวของกอนฟุตบะมันแต่ง maid นะแต่มันยังไม่ได้ทำงาน maid cafe ผมรู้สึกว่าเรื่องราวตรงนี้ยังไงต่อมันเลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าเสียดายนิดนึงตามนั้นนะครับก็จริงๆแล้วซีรีส์นี้ก็ไม่ได้มีอะไรพูดเยอะเท่าไหร่เพราะจากเป็นแนว slice of life นะมันก็จะมีเรื่องราวความรักตัวละครเรื่องราวของครอบครัวของอาราชิมะเช่นแบบยูกิโกะทาโครุที่มันมีเรื่องเล่าความรักอะไรต่างผมรู้สึกว่าตัวละครนี้ไม่ได้สำคัญในการปูเรื่องราวของโลกของเมืองอย่างนี้เท่าไหร่นอกจากเท่าตัวสี่ตัวละครหลักไงมันเลยไปดับสองคมซีรีส์นี้ว่าคุณเป็นแนว slice of life ที่มันเป็นแนวบทหลวงฮันสนใจแต่ความกลายเป็นแบบความการยิงมุกอะไรต่างที่ตัวละครเสริมแม่งไม่ช่วยมีมิติซีรีส์นี้มีสีสันมากขึ้นหรือมันกลมกล่อมมากขึ้นเลยกลายว่า กลายเป็นมุกตลกตกยุคไปเลยเร็วๆทั้งที่ว่ามุกมันแค่15ปีเองถึงแม้คุณจะบอกว่า15ปีมันก็เก่าแล้วนะพี่แต่ว่ามุกในปัจจุบันที่เคยเล่นประมาณ2010แบบแม่งปัจจุบันมันเล่นแล้วมัน work มันก็มีเข้าใจป่ะในวงการอนิเมะอะแต่อันนี้ต้องบอกว่าในมันก็เป็นเรื่องพิสูจน์ว่าถ้าคุณจะสร้างตัวละครเสริมอะไรต่างๆอ่ะคุณต้องทำให้ตัวละครเสริมมันลงมิติตัวละครให้เข้ากับตัวละครหลัก พอเล่นอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าทำไมนิกิโจไอ้วันวันของผมหรือสามารถขายรั่วสามารถทำได้ถึงแม้มุกตลกจะมาพอกับคุณว่าประมาณ2เมตรพอเรื่องราวมันการเสนอตัวละครเสริมอะไรต่างมันช่วยให้เราซีรีส์มันมีความกลมกล่อมมากขึ้นไงแต่นะครับผมเพราะฉะนั้นซีรีส์นี้ผมว่าเป็นซีรีส์ที่ถ้าเราดูงานไม่ใช่การเสนอเพราะว่าความติดชินโบสามารถนำเสนอได้แต่เราดูความสบายต่างมันก็ไม่ได้ดีเลยอะไรขนาดนั้นเท่าไหร่นะครับตามนั้นแหละโอเค งานแอนิเมชันนะครับสโลว์ทำชาร์ปงานดีไหมดีครับ <laughs> ดีครับตามนั้นถึงแม้จะมีงานที่ไม่ค่อย work เท่าไหร่เช่นงานนำเสนอความติดอะไรบางอย่างที่แบบมึงไม่ work อ่ะไม่ work เลยตอนนั้นนะครับแต่ว่าสำหรับผมมองว่างานแอนิเมชันซีรีส์นี้มันก็เป็นซีรีส์นี่คือเรียกได้ว่าถ้าสมมติคนนู้นมาสาวเมย์ทำอีกครั้งหนึ่งมันต้องชาร์ปทำอีกตามนั้นครับผมแล้วก็ไอชินโบมากำกับ <laughs> ตามนั้นนะครับก็ดีไซน์ตัวละครสำหรับผมมองว่าจดจำแค่3คนอ่ะก็คือมีสารดาก็รวมกัน4คนก็จดจำแค่ตัวนี้ฟุตบะแล้วก็ทาชิโกะเนี่ยซึ่งผมก็ตามตัวฟุตบะที่สุดเพราะว่าแม่งคือสาว JK โอโรติกูชิบหายเลยตามนั้นนะครับโอเคครับได้สายการออกแบบตัวละครคือยามาโมระฮิโรกินะครับบนวุ้นคุณวายสาวเมดคันโต อันนี้โคโชนะครับ Fate Extra Last Encore ครับตามนั้นแหละผลงานชับล้วนๆแหละส่วนนักพากย์นะครับมีดังนี้นะ ตัวของฮาราชิยามะนะครับผมโอมิกาวะจิอากินะครับผมกอฟุตบะนะครับโยซาวะริเอกะนะครับผมตัวของทัตสึโนะนะครับโทชิโกะนะครับยูกิอาโออินะครับซาราดะฮิโรยุกินะครับผมมิยุนะครับผมอุคินะครับซากุไลทาคาฮิโร่นะครับชิซุกะนะครับยูโนะทัตสึกินะครับฮารุเอะนะครับผมชิไรชิเรียวโกะครับผมอาราชิทัตสึโตยะนะครับผมซากุไรโทชิฮารุครับผมตัวของทาคาโนรินะครับผม อันนี้วัตสึโนโบอากินะครับผมชุนซากุนะครับผมชิบะชิเนรุนะครับนัตสึอิโกะครับผมอาชุเอดะโทโมคาชิครับโอฮาระเมงุงินะครับผมอายุจิครับผมคุโรดะทาคายะครับยูคิมินะครับผมมัตสึกิยุโยยุกิโกะครับผมเชนไดอิริครับทาโครุนะครับทัมมูระมุสุมิครับผมก็เรื่องหน้าภาคนะภาคในนี้หมดเลยครับตามนั้นไม่มีปัญหาส่วนเพลงเปิดไปปิดโอเค นี่คือสิ่งดีๆของซีรีส์นี้ครับผม Downtown สกาโบโตไมครับผม Downtown in the soul โอ้โห Downtown เฮียคือโคตรดีเลยเพลงแม่งอ่ะส่วนเพลงปิดครับเมชันโจโดยตัวของเมนะครับจิยากิเรียวโกะแล้วก็เรียกายูกิอาอิครับผมก็3คนเนี่ยแหละโอเคเพลงแม่งมัน แต่ผมชอบเพลงเปิดอะโว้ยอยากฟังเพลงเปิดเต็มมากแต่มันไม่มีให้นี่แล้วว่าต้องไปซื้อเอาครับผม Downtown in the soul คือแบบโอ้โห ชอบแบบชอบตามนั้นครับผมโซนคนทำเพลงครับผม เลเทเบิลนะครับผม ก็สำหรับผมมา sound ประกอบซีรีส์นี้อาจจะไม่ได้ดีเลิศเท่าทุกตัวแต่ตอนนั้นแต่ว่า sound ประกอบบางตัวนี่เรียกได้ว่าเฮ้ยผมว่าช่องสับสายแบบสาย animator YouTube อะไรต่างใครหลายคนผมว่าเอา sound ประกอบของซีรีส์นี้ไปใช้นะผมว่ามัน work นะบอกไว้ก่อนนะตามนั้นนะครับโอเคแล้วส่วนผลงานของซีรีส์โซเลเดโมครับเมืองอ้วนคนวายและสาว maid ครับโซเลเดโมไอ้เด็ดปะโซเลเดโมมันจะเรียกชื่อซ้ำกับอนิเมะหลายเรื่องป่ะแต่ว่าอ่ะผมเรียกโซเลเดโมแล้วกันแต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นสมมติมีชื่อโซเลเดโมเหมือนกันเดี๋ยวผมเรียกให้ชื่อเต็มแล้วกันนะโอเคโซเลโมครับเป็นซีรีส์แนว slice of life comedy เรื่องนึงแล้วก็เรื่องราวการทำงานกับเรื่องราวที่ตัวของไอฮาราชิยามะเนี่ยเป็นหญิงสาวที่หลงใหลในความน้ำเหนื่อยคาเฟ่จนกระทั่งอ่ะเพื่อนของเธอมาร่วมงานพนักงานคาเฟ่และเก็บความรู้สึกของตัวซาราดะนะครับทำให้เกิดการตลกที่เกี่ยวข้องกับเมืองนี้นะครับผมก็นับว่าเป็นซีรีส์ที่คอนเซ็ปต์เรื่องราวไม่น่าสนใจเป็น slice of life ที่ดูสนุกได้ในยุคนั้นเลยนะมีองค์ประกอบหลายอย่างที่ต้องขอบคุณความติดของแอนิเมชันแล้วก็ชินโบที่สามารถให้บางซีนมันสามารถดีๆได้และการเป็นซีรีส์โอเคบ้างแต่ว่าข้อเสียมันเป็นดาบสองคมคือมุกของมันค่อนข้างเก่าและโบราณไปแล้วแล้วก็บวกกับตัวละครเสริมมันไม่ได้กลมกล่อมเท่ากับตัวละครหลักทำให้ซีเนี่ยมุกตลกอะไรต่างเลยการซีที่เหล่าตัวละครหรือการเดินเรื่องมันค่อนข้างที่น่าเบื่อโดยผมรู้สึกว่าเราจะอยากไปโฟกัสกับตัวหลักมากกว่าจนเป็นอะไรที่น่าเสียดายนึงที่ตัวละครเสริมมามันสามารถปูมิติที่ดีมากกว่านี้แต่การว่าตัวละครหลักแม่ง ดีมากกว่าจนกบตัวละครเสริมที่แบบกลายเป็นตัวละคร jobber ที่แบบว่ามายืนแค่ประกอบฉากแค่นั้นก็จบได้อะตามนั้นนะครับผมทำให้ซีรีส์นี้ไม่ได้ดีเลยขนาดเท่าไหร่นะโอเคครับ Soredemo ผมให้6คะแนนครับผมค่อนข้างโอเคสำหรับผมนะสำหรับผมตัวของ6คะแนนเพราะว่าผมว่าศักยภาพของโซซีรีส์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะทำได้ work ในด้านที่แบบว่าการเสนอเรื่องราวการความโม้บออะไรต่างที่แบบว่าดีทำให้ผมรู้สึกว่าบางอย่างผม joy จริงนะแต่รายละเอียดหลายอย่างเช่นแบบการยิงมุกอะไรต่างหรือการเล่าเรื่องต่างผมรู้สึกว่ามันก็จะไม่มีสาระเกินมาหน่อยบางอย่างควรจะมีสาระมากกว่านี้เลยการละเอียดมากกว่านี้หรือเรื่องราวตัวละครสักที่การยิงมุกต่างมันค่อนข้างกลบรัศมีตัวละครเสริมที่ไม่ช่วยมิติหรือคุณสร้างตัวละครเสริมไม่ดีมากพอจะทำให้แบบ แม่งกลายเป็นตัวละครที่แบบตบมุกตอนเดียวแล้วก็หายไปเลยก็ได้เลยนะสำหรับผมมองว่าองค์ประกอบหลายอย่างคุณสามารถเดียวกว่านี้แต่ว่า Soredemo ก็นับว่าเป็นซีรีส์หนึ่งเรื่องที่ผมว่าควรตามเก็บมังงะนะเพราะว่าอะไรหลายอย่างอ่ะผมว่าการเล่าเรื่องมันแอบ work ด้วยซ้ำนะตามนั้นครับผมโอเค Soredemo ครับผมให้6คะแนนเหมาะสมไหมโซกัสปวงครับถามแนะนำไหม เฮ้ยผมว่าซีรีส์เนี่ยคุณลองไปหาดูนะตามนั้นเพราะว่าก็ต้องอยู่ที่เอไทยนะแต่ว่าลิขสิทธิ์ไม่ลิขสิทธิ์ไทยผมว่าไม่มีแล้วก็แนะนำก็คือไปอ่านมังงะเพราะว่ามังงะบ้านเรารู้สึกจะมีอยู่ไม่จำไม่ได้ค่ายไหนนะแต่ว่าสำหรับผมมองว่าถ้าเรื่องนี้มีสิทธิ์สักวันก็ลองแนะนำให้ลองดูเพราะว่าคุณจะเข้าใจว่าเฮ้ยทำไมซีรีส์นี้ถึงผู้แต่งเดียวกันเทเบิลคนมาเกี่ยวมันเป็นยังไงอะไรก็ตามผมว่าลองดูสักครั้งหนึ่งนะตอนนั้นนะครับ Soredemo Machi wa Mawatteiru ครับมงมุ่นคนไม้สาวเวทผมให้6เต็ม10ครับโอเคเจ้าสการรีเมสส่วนนี้การดูเราต่อครับชอบตามได้แล้วก็ขอฝากกันเช่นนะครับผมก็เรื่องหน้าจะเป็นนั้นแล้วต้องติดตามชมโอเคซึ่งในก่อนพบใหม่เรื่องหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย